เริ่มเอาแผ่น ไฟเบอร์ ซีเมนต์นะฮะ เป็นของ
นี่เอาไปบาร์มัน
ดูราวัน
ไป
หนา10 มิลขนาด120ก็ต้อง140 เซนหรือเมตร20คูณ2เมตร40ครับหนา ครับ15 แผ่น ของดูราวันไม่ได้โฆษณาแต่ก็บอกยี่ห้อ <laughs> ดูราวันนะฮะนี่ครับคุณช่างกำลังทำการติดตั้ง ครับ กำลังติดตั้งครับ แผ่นแรกขึ้นประเดิมครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นก่ออิฐ มวลเบา กับ อิฐ บล็อกเททับหลัง10 เซนแล้วก็อิฐมวลเบานะครับ ตรงนี้ใช้ ไฟเบอร์ซีเมนต์ ขึ้นไปติดแผ่นแรกนะฮะ ช่างทิงกำลังทำการ ประเดิมเป็นแผ่นแรกครับ <laughs> ครับไฟเบอร์ซีเมนต์ ไฟเบอร์ซีเมนต์ของดูราวัน อันนี้คือไม้ ลู
เตรียมการใส่
กนอนบันได
เข้ารู
ของคอนบูดนะฮะ <laughs> ครับ ขนาดความยาว120 เซนหรือเมตร20ก็มาตัดครึ่ง นะจะได้2 อัน บันไดก็จะกว้าง60 เซน
โอเควะ
แต่ขยายการเดินผ่านกันโดยใช้อีก20 เซน
ได้วะเขาว่า
โดยใช้พื้น ครับเป็นการติดนะฮะ
แต่ถ้าว่าเขาสิขึ้นเจอไหม คิดหรือว่าจะถอยมาทางไหนนั่นนี่มาได้นี่
ติดพื้นครับ
ตอนรถอยู่แบบ
ช่างทิงกำลังทำการติด
แกคิดว่าเขาอะไรวะ
พื้
น้อยเยอะ เออ
นครับ พื้นไฟเบอร์ซีเมนต์ด้านหลังก็จะเป็นประตูนะฮะ ประตูโดย
ปิดไว้
นายช่างสมชายนะครับติดโอ้สวยงามครับ อันนี้เป็นประตูครัวนะฮะ
ลองฟังเลย นี่มาเดี๋ยว
ประตูครัว ประตูใช้ภายนอกนะฮะ
เราอยู่ไหวมันลงหู
ครับ อันนี้กำลัง นะฮะ แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หนา20 มิล 20 มิลขนาด เมตร20คูณเมตร40ขนาดเท่าไม้อัดนะฮะ บางบน ตรงเหล็กกันว่าในตัว C ความหนา 2.3 มิลตัว C 2คูณ3 นิ้ว เชื่อมกับ คานขนาด เชื่อมกับคานขนาด2คูณ4หนา 2.3 มิล นะครับ ช่างกำลังติดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องน้ำครับตรงนี้ครับ อาจได้เป็นห้องนอนนะฮะติดกันนี้ ครับ สวยงามครับสวยงามครับ ครับตรงนี้ก็จะปรับหนึ่งใส่ อิฐ บล็อกแสงนะฮะเป็นอิฐ โปร่ง <laughs> โปร่งแสงนะฮะตรงนี้ก็จะใส่ประมาณขึ้นมานี้นะฮะจะได้เห็นแสงดวงอาทิตย์ยามเย็นนะฮะ ครับใช้ เขาเรียกใช้ธรรมชาติ ความสวยงามธรรมชาติเข้ามาใช้ในบ้านครับ ครับ อันนะครับกระจัง